무인교의 신이 라이고가 미치나 뉴스 채널 아 จึงพอรดิโออินส <in> ัน <many> ช <useful ness> <in> ่วยลมังกวนาขับตาลากไถแต่นิติสัมบัติชิมัลยาชนีพังฉุดทำดูกับเคียนตอนตายจึงพอมุงชิกานิเพท่นชนามันอะไรกได้ละมังเพะชนิชโกมีมามุงอาิงจะพดคิงจักรมเนตสมเชมีตาบันชิกรุมีกาฮัสชิสนีกทอกสเนตมังอังอังชนัเอชโกคิงครุมีตาบันชิกรุมีกาฮัสชิสนีก็ทอกสเนตมุสมนิตาเลนี่มีตาละคงหลังช่วยยังอะเรแต่นีตนาลุนาชิกานิตา ปูดเาเมียเถสในสราคคณามานิยมตุชงตาอารมณ์ไรนี่รากดนไงล้ำสมงกินวังกุดยไทมุกลมกาเมียนเพนทับนี้เพียนบันทูไงล้ำตุลุงกำจิงไงพังมูนินมุกลมกตาจะทูไงเราบันนีก็หลังนักหลังอุพงนิเพะกมพรเจาะนาจะทูสราพีลางไงล้ำในชิการนี้เช้าพังชิถุนาชิการนี้เพะมืชินานื้อสื่จในมุกุนี้สักสกันได้เพะตังดลมาหนาเร พูทธ่วมวเทศในมรัคนามานิยมดูจุงจะรุงอะไรีรากระง่ายเผยเฉลยลุยอูุทีก้นลกอลำมคลของยาลำสารายมรรมกานาะจงลุงง่ายมานิโกเขตทับเทนนซาบลงลองลไม่ชาจงสาตัวลามชึงพีชรันลุมมาไซนีเพยยุลกอนไอเทซีซีกวนควมง่ายปนอุยินรัมมากรุมงพงเล็าคมวามินนนจน,น,นานยยสจะนเดสนัเร รู <c oughs> <ห>้สัง t ว ọ g มานี่เก็บทับล้มราบลงล้มเลยนะจงปลงพรอระบุชิสิเทชาจงสามาอเพยมูนากลโยในมีมรรกบาเทสันเชางกานุกวานิมงยิ่งสุขนากรโลชายนิชาไรนาจากุมพรอยกายมิจอมาน่ยามตุนชงบุพุนปลงเจจงทัลังไอรุงไรนิรังไอลำดุสุนัย นี่ก็จาโรดีมิวบอนิอัลลังเวเรเนียรีมามีไปเลี้สิมเกเร็วขาจารอลาแซววิลูเรโปเปนเคตันวิลูเร่นี่ละมีเชอรีมีเชรีวิลูเร่ที่ก้าจารอมาดูงกอมิวอันซาเทสันไอเชรากันุกวานีมุงอยากไปมัจอเลกาบุกนีรายโปเปนเคตันนีรายมุนนาอันซาปลองนีโมอซานีรายมาดูงกอมอซาเทอันซาปลองนีหลอลอรายพุทธาวกินราชาช่างคุมพลรลูมะกำบุงลีนลอยช่างกาซนัยมเรมกานาสักบาสัยนียมจมุงกุนซีนีรากจงมงสนเร รวมคำสิงในพังมอยินมุกลมกตาจ่าทูง่าเหล้าบันนี้ก็หลังนักหลังอุพงนี้เพะกุมพลอจนะจ่าทูสราพีล่างง่ายเพะเจริไว้ตราอันช่างจ่าทวยลำนี้กลัง่าเร็วแช่เมียนเชตับแชเกียติตั้บล็อข้องมกาเดกุมพลอจนะจ่าทูราลูล่างง่ายลำชิมนมลำมาจอมิงอุส่นไหกินรำชาลง่ายานาจนส่นไหเอ้คู่กันน้อตากันลตาก็นอยู่เกียรติแเกียติอยูเอลยเต้าหรือยไดขาดลอย ဒီ genealogical ဒုရတူကြီးဖတ်တာပြေးပြလို့လုံနေကြတာပဲကူရောက်ကောမြင်ဖြန်တပ်ကောမျိုးမီ gain in mo မျိုးမီတိုက်ခုဖင်းငါင်မကျော်ဂျာသူဝဲနီကောဂလိုလူយ៉ាងရဲဆိုင်ကနာယုံကလောတော်မအိုင်မွန်ညင်းမုတ်လုံကတာနာွှေလွယ် fortune phojar dashrani tha shinishina angkring sa pek hote jatu ngai phe mong sunai ဘွတ်ဘွတ်ပညာတော်တုတ်ချက်ညာလို့ဖတ်တာပြေးချက်လူလို့ရတယ်လေအဲ့ဒီပူဇာမျိုးဆိုတော့ခုကလုတ်ချနေလို့ရအောင်ဦးတို့ကတော့တတ်မှတ်ထားတာလေတူအီဒီယာကုအီဒီယာရောက်ကောရှန်တဲ့ဝကံရောချင်ရိုင်းဆိုင် รายฉราก็กลักุมพรจอยังรายเข้ไม่กลัวเองก่เทชากลอมยเอคูกลัวตงงามาเอ้มวยก็ชีสระทีชี Não, ้รามสัตยาเรจะทัวรนี er ้ก็ฉ in ันเดจะทัวรน่าสระชะมาดูกันไอเรียงมาดูนี่ก็นะมรีลันทอมเขามาดูง่ายฉราคันก็เพียนตัเพะกุมพรวจอันน่ก็โลช่างง่ายเรเช่กลางหลังเมียนเพียนมันดูช่างไหวเรียงลักษณ์ไปพี่เอ๋ลำนี้ง่ายเพียมงสุนัยเขาก็นำคนฉราคันช่วยนี้ง่ายมุจอกินรำฉันนี่โชคไอเรติม ติโตธนากรอักักล้ายลำง่ายเพมุงเจลวยอติโตวะเลยเจ้าชยตรูปได้คนลแบเรูตูยาบ่ีตวะลยานวะเอหลงานะีอา็นนอบไปูวลติโตวเลยยติโตนานอีสุวนยังมงฉันกุมรจชาตอย่างพันสุนมาไซฉันนี่กุมรอย่างไรเสก็มืยอเด็มงเตะกูชากลอยเรตรูมังคสิงไอพังเก่าสองมาได้ติโตนี่มงส่วนกุยเแหละสายเลชไก็ฉันเีมงคิตนันสาวกุยมาไอเตกูชายุงาไรกเรง ยาเตนทะจัตเวชรามาตูกลัวขังละมัดลูนาเรมจอสังไงนี่เพะกุมพรเจนะจัดกลัวไงเร่ชแต่จางครุียมาจอกินานะนำก้อนเกาเทนซาวายลำนี้ไงเพะเจด้วยตุมกำสิงไงพังจึงพอมุงตาตราอันช่างจัเวลำนี้เกาโลวายแฉมลิไม่จบุบเยนแชปู้เตาไตชรานีทัมุงดันดันเลี้ยงเลงกลงามาไอเร่มจในา e s จันท์ในอการนีเพะ Facebook Website YouTube မစ်နာညုစချာနေအက်ပီထဲမျက်စိမအားရှိခုလားရေဒီယိုအင်ဆန်စပွိုင်လမငိထားမှုကမ္ဒလမငါစဲရရှီကန်ိဖက်မတူရှိခွဲရမန်နာရစမ်မုန်ကနဝန်ကုတ်ခဲမုတ်တို့မကမြန်ပြင်းတပ်နီကွန်ဖြစ်မတော်တို့နေချိဖျမန်သူရဲ့လမ်းနင်းငါတို့အီရီလမ်မရီမရှန်ငိုင်ကွန်ချီလူဝိုင် သမု pues ံကနမုဆေーー nah းမ yeah. ှုဒုံတ ेंग လာသမငါကွန်ကုခိုင်မှုဒုံမကဒီဇင်ဘာ8ရှီမ်ဆုံမြတ်ရှနာတဲ့ခင်ခေါင်စန္ဒရာမ်သာရှင်းငွနလုံးလောမိုင်ဖြစ်မှုတော့မဆုံမုဆေးလမ်ကဘာကုနာကုခိုင်မှုဒုံမကပြမန်ချွဲ့လမ်နိငါရေဖေမရီမ်ရှာနငိုင်မီချီနန်နျူးချန်နိဒီစူနိုင်းမူဒီကနာမတော်ယူဝါငါနာမတော်ယူဝါတဲ့လမ်ကောအန်တီမကဗီယက်နမ်နီပုံကခရှင်နာငါဟောစံငါမအိဖရာကူရနဘွန်ညိချီဘာလက်နဲကောငှာ ຍ່າຕັນຕາໂກສາມົງກິນວັງປໍລົງທິອະນອອຍຕັບນຍາກິນຣາເງາໄຮມັນຕຸງເທນໍາສັນມຸກດົມກໍມຽມຮຽນຕັບນີພຽມັນທູໂຕອາຍເຣນນາລໍຄໍມະກາຕັບນີມຈັນບິນງາໄພເຈລຸອາຍ tnla ตําแหน่ก็สมวงกินวางมูเซมุกนมกาเดจุคราลํากบานิคันสราไลลํานี้งานรียก็อราหนึ่งนเดลี่อะนึ่งชนมุกมุกกาเจเดบุลองินกันจาดก็นะาเดเดก็บุลงินเดอ่อมุขกบาเดเดงุซิลลํานี้ศิลลําเดมุกาเดชแน่เพราะศิลลํางานแล้วที่กลับไปลํางาน မြင်းစင်တပ်နိငောဆမ္မုံကိနွန့်ချေချင်းဖိုမုံမှန်ဂျေမှုကဒေဒဲလမန်ချေမန်သူရှာငိုင်လမ်နိငါအရိုင်နာငမေရှရနေထောက်ကိုကဲအေချေဖြစ်မဆာလက်ကြနနာပိငါရေ ခေလုံဖန်တပ်နတ်မုရှမတ်တပ်နဲ့မိုင်နုံမရေမကတူဝိုင်ငါရှီကနာယီကွန်အင်နာဂျီကနာမိုင်နုံမရေမယနာဂျာထူငါယီနီယန်မတိုင်လုံကင်နာမရှာလန်ငါးစနိုင်းတေရှမုရှမတ်တပ်ရဲ့ဒီဇင်ဘာ၁၈ရက်နေ့မှာမိုင်နုံမရေချင်းဒူမကတာကန်အီကွန်လုံနာကပောက်ကပြားရီလောင်ငါဝါရီဖေမုံစနိုင်း ดิซิบ้าชตาชี้อักเดไม่น้องมากาลังดังเซนนางวัดพังมีเพียงกาวซีนีตับขึกระจายมาเก่านน้าจ้าทวร์นี้คริงจ้านน้าอมมุงไก่เรีมังก้าก็จ้าทวร์นี้งาตัวไอ่ลำก็การินรามิฉาลังไง้มงสุนัยฉันได้ตับชึกระจายมาเก่าหน้าจังครึนี้ครึ่งได้ไม่น้องก็บินเฉลยเดลมันช่าเรไม่น้องก็ก็คริงไอ้มุงไก่ก็กลัวง่ายงานน่าสนทัยได้เร ไม่น้องเช็ม,ม,มุมไกเมยันจัตุงไงเปโฮนิเพเมียนเพียงเกาสีก่อนอุตัวว่าสตารเละมันจะริไม,มพังจัตุไอนีคร่งม,มัดไวไ้เรโอมิครอนปินงไอเดนชัดลุชาชามาอยู่ไอมิดมึองไอเนียมาดูลุชานีโอมิครอนกับปลาอนาโลวัยพังไม่ชาโลมาลองทถะลุชาชามาอยู่ไอมิดมึองวายเพมูรูไงลุชาไม่ใช่มาจอ คมครั่งทะคำเจนด้วยอุลนอสัมย้อมวานนาประกาศโยกาอันนานีปีนว่าเจียงไงแต่เมื่อจอคมครังอุลนรองนามาตูชายาไรลุกชานิก็พะสตูลลุกไร ผากอคำจาระมาตูอคิวรงไายหลุดชาไรง่ายซุปกะลกหลุดร้ายฉันงานี้เพะแก่คราสิตูฉุดน่นกกนากเทศไอเดนดอยังอยู่โครมจิไออนาเปะแค้มสาชงุนยังไงน้ำซีน,ำนำ้นำโซน้ำโลน้ำหลับชาอรไาสลาลับจิงครังจิงครังมาไกน้นำปันจิงครังมีใช่กอาหารตัดโลโลลูนนะา r e c o v คุ้มครังเพงุาว้ไชะ เราหนาอกิวโจอย่างไงายขาเพะดนิมีลีตาเล็กคองเชียงไรดีตาผสมลุรายชูไม่้าโลไอยตุยยิ่งเสนนี้แพะชิยมชาไรไม่เบียในไรยังที่นั่งต่างใช้เพะโลโลชายาอคุ้มครองก้นไงอย่างเช็ยโยกาอันนาเพะคำเจนลูนาเร่แต่มาจอที่นั่งคนกับพระอานนาบินครางกุบมากับมาร์กส์สกับนักตักเชนนาะมายชาเชิงกันเล็กคนก้า 미친한뉴스채널에아시카니페이스북웹사이트유튜브미친한뉴스채널앱니체닛시마아시니시구나라디오인센스콜망니참음카마다라마이가세게시감닷ไง누와푸나니용뭔저감장합니까로